สวัสดีครับ นี้จะมาดูงานเลี่ยมพระนะครับ ร้านช่างเก่งทัพหลวง นี่ดูได้แค่นี้ นะครับ เริ่มจากเต่า เต่านี้ค่าเลี่ยมหนึ่งร้อยบาทนะครับ เลี่ยมใส ใสมาก อันนี้ใส ใส หนึ่งร้อยบาทเลี่ยมใสนะครับ เต่าครับ นี่นะครับ มานี้ล้างไม่ค่อยเอี่ยมเท่าไหร่นะหูนะ เดี๋ยวไปล้างใหม่ โอเค หนึ่งร้อยบาทเท่านั้น เต่า เดี๋ยวไม่ยัดต่อเรือนะครับ อันนี้สามห่วง สามห่วงนี่ค่าเลี่ยมผมคิดร้อยยี่สิบนะ สำหรับงานแบบนี้ หรือว่าเหรียญแต่รูปหล่อคิดเพิ่มหรือว่าหรือหรือเต่าคิดเพิ่ม เอาเป็นว่าถ้าเหรียญ ร้อยยี่สิบงานเลี่ยมสามห่วง นี่ครับวาง นี่ดำส้ม ดำส้มเหรียญพญาครุฑนะครับ เพิ่งออกเมื่อไม่นานมานี้ราคาแพงมากตอนนี้ ใครช้าอดหมดแน่นอน อย่าพูดรุ่นแรกพลังหมันนะครับ ดำส้มนะครับค่าเลี่ยม อยู่ที่สองร้อยห้าสิบบาท จะได้แบบนี้นะครับ มีสองแบบ อันนี้มีข้างๆมี มีลาย แสงน้อยไปหน่อยนะ ไม่รู้ปรับไง นะครับดำส้ม ค่าเลี่ยมสองร้อยห้าสิบ อันนี้ดำส้มเหมือนกัน อันนี้พับผมเอง ไปประมูลได้มา อ่าของ เสี่ยรณชัยสุขเกษม <laughs> นายพระองค์ นะครับนี่ก็ผมเองผมไม่มีลาย ราคาเดียวกันสองร้อยห้าสิบบาทนะครับ สนใจนะครับอยากจะเลี่ยมก็ไม่ยากครับ มาที่ร้าน <laughs> ไม่ต้องส่งไปรษณีย์มานะครับ เพราะว่า ส่งไปส่งกลับเสียเวลา มาที่ร้านเลย ประมาณสักสามสามวันถึงสี่วันนะได้งานกว่าจะเสร็จก็คือ งานเลี่ยมครั้งหนึ่งประมาณร้อยเปิดประมาณร้อยองค์อะสามวันเสร็จ นะครับ ไม่รับงานด่วนนะครับคือว่าทำไม่ทัน โอเคนะครับ ขอบคุณลูกค้ามากครับ ถ่ายแค่นี้แหละ เพราะว่าที่เหลือถ่ายคงถ่ายไม่ได้ เพราะลูกค้าบางคนก็ไม่อยากให้ไม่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 ถ่าย กลัวเมียจะจับได้มาซื้อพระหมด <laughs> โอเคนะครับ ครับสวัสดีครับ